เปิด สี่ ร่างกฎหมาย สูงวัยรับบำนาญเดือนละ สามพัน บาท ที่รอคิวให้นายกเซ็นรับรองไปเช็คกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้วันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมีความคืบหน้าออกมาอีกแล้วนะครับในเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับหรือร่างกฎหมายนะครับบำนาญแห่งชาติสูงวัยรับเดือนละ สามพัน บาทนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีการเปิดมาถึง สี่ ร่างกฎหมายด้วยกันนะครับที่รอคิวให้นายกเนี่ยได้เซ็นรับรองนะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลนี้กันได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากเพจบำนาญแห่งชาตินะครับที่ก็ยังติดตามนะครับในเรื่องของบำนาญแห่งชาติ สามพัน บาทหรือให้พ้นขีดเส้นความยากจนนะครับของพี่น้องนะครับที่เกษียณอายุแล้วนั่นเองนะครับได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้และมีรูปภาพนะครับบรรยายต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าเปรียบเทียบร่างกฎหมายว่าด้วยเรื่องบำนาญแห่งชาติแบบคร่าวๆของสามพรรคการเมืองก็คือเสรีรวมไทย ประชาชาติแล้วก็ก้าวไกลและอีกหนึ่งเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะครับสำหรับเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนั้นนะครับก็โอ้โหดำเนินการมาถึงขั้นที่ใกล้แล้วจริงๆนะครับเนี่ยนะครับและยังมีการต่อแถวนะครับรอให้นายกเซ็นรับรองก่อนเข้าสู่สภาด้วยนะครับสำหรับสี่ร่างกฎหมายนี้เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับว่ามีเงื่อนไขอย่างไรมีผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับอย่างไรกันบ้างสำหรับสี่ร่างกฎหมายจากสามพรรคการเมืองและหนึ่งเครือข่ายภาคประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการด้วยนะครับสำหรับประเด็นแรกเลยนะครับก็คือเป็น ร่างกฎหมายนะครับก็คือกลุ่มแรกนะครับเรียกว่าเป็นกลุ่มแล้วกันนะครับก็คือกลุ่มรัฐสวัสดิการเพื่อประชาชนนะครับเนี่ยนะครับก็คือเป็นคนดำเนินการนะครับเรียกว่าร่างกฎหมายก็แล้วกันนะครับ พระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาตินะครับนี่นะครับ กลุ่มที่สองนะครับเป็นพรรคการเมืองเสรีรวมไทยนะครับก็ร่างเหมือนกันนะครับพระราชบัญญัติเงินบำนาญประชาชนนะครับอันนี้คือชื่อกฎหมายนะครับกลุ่มที่สามนะครับเป็นพรรคประชาชาตินะครับก็เป็นพระราชบัญญัตินะครับบำนาญแห่งชาติเช่นเดียวกันนะครับกลุ่มที่สี่เป็นพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้ออกกฎหมายนะครับร่างกฎหมายออกมานะครับเป็นพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้านะครับไปดูกันเลยนะครับว่า เงื่อนไขและสิทธินะครับและอัตราเงินบำนาญเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในกลุ่มของเครือข่ายนะครับประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนั้นนะครับก็จะกำหนดให้ผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยนะครับก็เป็นบุคคลที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปทุกคนนะครับซึ่งจะได้รับ การคุ้มครองตามกฎหมายนี้และจะได้รับเงินบำนาญตามกฎหมายนี้ด้วยนะครับ เงื่อนไขนะครับก็คือไม่มีการตัดสิทธิ์นะครับคนที่ได้รับบำนาญตามกฎหมายอื่นๆนะครับซึ่งใครที่เป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยที่มีบำนาญนะครับ กินนะครับในทุกๆเดือนนะครับที่ท่านอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็ยังได้รับบำนาญแห่งชาตินี้เข้าผนวกเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นอัตราเงินบำนาญนะครับก็ พระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติสำหรับ เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนั้นก็บอกว่าไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะครับก็มันก็แล้วแต่ละปีนะครับบางปีเส้นความยากจนอยู่ระดับนี้นะครับบางปีอยู่ระดับนี้นะครับก็ไล่ตามระดับเส้นความยากจนนะครับ กลุ่มที่สองว่าอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับกฎหมายที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติเงินบำนาญประชาชนนะครับที่พรรคเสรีรวมไทยนะครับได้เป็นผู้ร่างกฎหมายนี้ขึ้นมานะครับผู้ที่มีสิทธิ์ก็คือ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับเป็นสัญชาติไทยนะครับเป็นประชาชนคนไทยที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทยนั่นเองนะครับ เงื่อนไขการรับนะครับเงินบำนาญนะครับก็คือ ยกเว้นข้าราชการประกันสังคมและรัฐวิสาหกิจนะครับถ้าเป็นประชาชนที่เข้าเงื่อนไขอื่นจะได้รับ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับอัตราเงินบำนาญสำหรับกลุ่มพรรคเสรีรวมไทยนั้นนะครับหรือ เรียกพระราชบัญญัติเงินบำนาญประชาชนนั้นจะได้เดือนละ สามพัน บาทนะครับ ไปดูกันต่อนะครับสำหรับ กลุ่มที่สามนะครับก็คือพรรคประชาชาตินะครับก็เป็นพรบำนาญแห่งชาติเช่นกันนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับนะครับก็คือ ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทยนะครับ เงื่อนไขไม่ตัดสิทธิ์คนที่ได้รับบำนาญตามกฎหมายอื่นๆนะครับ ก็เหมือนได้ผนวกเพิ่มเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ อัตราเงินบำนาญก็คือไม่ต่ำกว่าเส้นความยากจนนะครับ จากสภาพัฒน์นั่นเองดูคล้ายๆกับเครือข่ายนะครับ บำนาญนะครับเพื่อรัฐสวัสดิการเช่นกันนะครับสำหรับพรรคประชาชาตินะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับก็เป็นกลุ่มของพรรคก้าวหน้านะครับ เป็นพรบบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้านะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับก็คือประชาชนนะครับ คนไทยนี่แหละครับ ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ และมีสัญชาติไทยด้วยนะครับ เงื่อนไขไม่ตัดสิทธิ์คนได้รับบำนาญตามกฎหมายอื่นนะครับ ก็ได้กันทั่วหน้าทุกคนนะครับ อัตราเงินบำนาญไม่ต่ำกว่า สามพัน บาท และก็ตามดัชนีราคาผู้บริโภคปี หกสิบสาม ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขอื่นๆกันต่อนะครับสำหรับในเรื่องของการอัปเดตนะครับ อัปเดตเงินบำนาญนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆ สาม ปีนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ทุกกลุ่มเลยนะครับ ทุกพรรคการเมืองเลยนะครับ ก็ เป็นการอัปเดตแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตามของกลุ่มเครือข่าย นะครับ ประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนั้นก็อัปเดตทุก สาม ปีนะครับ ถ้าเป็นของพรรคเสรีรวมไทยก็จะมีการ อัปเดตเงินบำนาญทุก สาม ปีตามเกณฑ์ของสภาพัฒน์นะครับ สำหรับพรรคประชาชาติก็ทุก สาม ปีเช่นกันสำหรับพรรคก้าวไกลก็ทุก สาม ปีนะครับตามดัชนีราคาผู้บริโภคในการอัปเดตนะครับเรื่องเงินบำนาญนั่นเองนะครับสำหรับแหล่งเงินทุนนะครับ กลุ่มของเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการก็ยังไม่ได้กล่าวถึงว่าจะนำเงินมาจากตรงส่วนไหนนะครับสำหรับพรรคเสรีรวมไทยก็ได้บอกไว้นะครับว่าแหล่งเงินทุนมาจากกองทุนเงินบำนาญประชาชนนะครับสำหรับกลุ่มของพรรคประชาชาตินะครับก็ได้บอกแหล่งเงินไว้นะครับก็คือกองทุนบำนาญแห่งชาตินั่นเองนะครับสำหรับพรรคก้าวไกลก็เช่นกันนะครับก็นำแหล่งเงินมาจากกองทุนบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้านะครับ สำหรับเรื่องถัดไปนะครับเป็นเรื่องกลไกการบริหารนะครับสำหรับกลุ่มเครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนั้นนะครับใช้ ยี่สิบสาม คนนะครับแล้วก็องค์กรเอกชน สิบเอ็ด ด้าน สิบเอ็ด คนนะครับสำหรับกลุ่มของพรรคเสรีรวมไทยนะครับใช้กลไกการบริหาร ยี่สิบสาม คน องค์กรเอกชน สิบเอ็ด ด้าน สิบเอ็ด คนเช่นกันนะครับสำหรับพรรคประชาชาตินะครับใช้กลไกการบริหาร ยี่สิบสี่ คน องค์กรเอกชน สิบ ด้าน สิบ คนนะครับ ให้ครม.แต่งตั้งด้วยนะครับสำหรับของพรรคก้าวไกลนะครับ ใช้กลไกการบริหารนะครับ ในเรื่องของบำนาญแห่งชาติ หรือเรียกว่ากฎหมายบำนาญเนี่ยนะครับ ใช้ ยี่สิบสาม คนนะครับ และองค์กรเอกชน สิบเอ็ด ด้าน สิบเอ็ด คนก็จะคล้ายๆกันนะครับ ทั้ง สี่ กลุ่มเลยนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของบำนาญแห่งชาตินะครับ หลายๆท่านหลายๆคนก็ได้สอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย นายเอกก็ได้ติดตามเอาไว้ให้ วันนี้เป็นเรื่องล่าสุดกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าทางเพจบำนาญเนี่ยก็ได้นำนะครับกฎหมายร่างกฎหมายต่างๆนะครับ ของพรรคการเมืองต่างๆ ที่มีการร่างกฎหมายเกี่ยวกับบำนาญแห่งชาติขึ้นมานะครับ เอาไว้ให้ดูเอาไว้รอนะครับ ให้ท่านนายกเนี่ยเซ็นรับรองก่อนที่เรื่องเนี่ยจะเข้าสู่สภานั่นเองนะครับ เขาก็ได้มีการติดแฮชแท็กไว้ด้วยนะครับว่าช้าไปไม่ดีนะครับ และอีกแฮชแท็กหนึ่งก็คือมีตั้งสี่กฎหมายจะไม่รับรองสักอันเลยเหรอนะครับ อันนี้ก็นะครับนะครับตามแฮชแท็กเลยนะครับแฮชแท็กที่สามนะครับบอกว่าบำนาญทั่วหน้าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแฮชแท็กสุดท้ายบอกว่า เปลี่ยนเบี้ยยังชีพเป็นบำนาญแห่งชาตินะครับ ก็คือตอนนี้มันมีปัญหาขึ้นมาว่าในเรื่องของเบี้ยยังชีพที่จ่ายให้กับประชาชนเป็นแบบขั้นบันไดนั้นนะครับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย และ หนึ่งพัน บาทนั้นนะครับ ที่พี่น้องนะครับเป็นผู้สูงอายุเนี่ย ไม่ได้รับเงินโอนตรงเวลาเลยนะครับ ซึ่งเดือนนี้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ก็มีความเห็นใจกับพี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ที่เป็นผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ ก็อยากจะผลักดันนะครับ ให้เปลี่ยนเบี้ยยังชีพตรงนี้ให้เป็นบำนาญแห่งชาติจะดีกว่านะครับ เพราะจะได้รับเงินเนี่ยกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนและพ้นขีดเส้นความยากจนด้วยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆเนี่ยนะครับ การใช้จ่ายนะครับสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยเดือนละหกร้อย นะครับ นายเอกคิดว่า ไม่เพียงพอนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าใช้เนี่ยวันละหนึ่งร้อย หนึ่งเดือนก็คือ สามพัน บาทเนี่ยน่าจะเป็น วงเงินที่โอเคที่สุดนะครับ และรัฐบาลน่าจะจ่ายให้ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็รอในการผลักดันกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็มีความคืบหน้ามาฝากกับผู้สูงวัยผู้สูงอายุที่ติดตามรับชมรับฟังของช่องนายเอกอยู่นะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับในเรื่องของสี่ร่างกฎหมายนะครับ ตรงนี้ก็ดูไว้เป็นความรู้ ดูเอาไว้เป็นความคืบหน้านะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้สำหรับข่าวนี้ท่านเอกมีสิ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบข่าวสารนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ